เฮ้ย ฮัลโหลพ่ออยู่ไหนแล้วเนี่ยถ้าไม่มารับผมจะไปเองแล้วนะ
นี่แหละครับชีวิตผม ผมก็มักจะมาโรงเรียนสายอย่างเงี้ยเป็นประจำ และทุกครั้งที่ผมมาสายอะ ผมก็ต้องมากับพี่วินเบอร์9คนเนี้ย ทุกทีเลย
เล่นอะไรดีวะ
เปิดดู
ไม่จี๊ดไม่จี๊ด เฮ้ย
พระเจ้า
นี่มันพระเจ้าโจ๊ก
โอ้ย
จัดเลยดีกว่าเลี้ยงส่งเลี้ยงส่ง
จัดมา
เออ F F F
นี่ไง
ดีด
วันนี้แม่งเซ็งว่ะ
ไปไงมาไงเนี่ยมึงเนี่ย
โดนทำโทษมาอีกแล้วดิ
ยังไม่ชินอีกเหรอ
ไอ้เล็บ เล็บ เฮ้ยเล็บ เฮ้ยพวกเรา
มาไงวะ
มีงานแข่งว่ะ
ไหน
ดูดิ รายละเอียดอะ
ก็ดีนี่หว่า
แจ๋วนะเว้ยเฮ้ยงานแรกพวกเราเลยนะเว้ยลองดูดิ
ปาดเนาะ เจ๋ง
เอาเบลล่ะ โอเคป่ะ
เอาดิ
เล่นนะ สรุปเอาป่ะเนี่ย
เอา
จัดไป
แต่กูว่านะเว้ย เราไปเรียนก่อนดีกว่าวะ
เออว่ะ เฮ้ยต่อด้วย
นะคะวันนี้เกือบจะไม่ได้เจอกันแล้ว
เอ
ใช่ไหม
อก็ยังดียังตกแล้วหยุดไงยังมีเวลาแต่ว่าไม่ต้องมาแล้วนะคะ
ใช่ ทำไมคะ
ขอแค่รอบเดียวพอ
อ๋อ
ขอให้ได้มากันบ้างอะไรกันบ้างอะไรอย่างนี้
ว่ากันไป อ่ะนะคะไหนๆฝนก็หายตกแล้วนะคะวันนี้ก็อย่าลืมนะคะมาบางแสน
ค่ะ
Walking Street นะคะก็มาช้อปปิ้งกันเหมือนเดิมนะคะแม่ค้านะคะใจดีเช่นเดียวกันนะคะทุกๆอาทิตย์เลยวันนี้ของขายเยอะเหมือนเดิม
ฮัลโหลพ่อเหรอครับ พ่ออยู่ไหนแล้ววะ
ใช่แล้วนะคะตอนนี้ก็เริ่ม
ค่ะ
อีก5 นาทีผมจะเริ่มแล้วนะ
จะทยอยตั้งบางคนที่ยังบอกว่าเฮ้ คือซื้อแบบเครื่องดื่มขวดน้ำตาลมานั่งรอแล้วว่าจะตกหรือไม่ตกไม่กล้า
อะไรนะ
เออ
ตั้งร้านอย่างนี้
ใช่
ตั้งได้เลยดูแล้วฟ้าโปร่งแล้วตอนนี้นะคะถ้า
งานอีกแล้วเหรอพ่อ
ค่ะ
ตกหรือว่ายังไงก็เคลียร์กับคุณบุ๋มได้
ไหนพ่อสัญญากับผมว่าไงว่าพ่อ
เออนะคะเดี๋ยวไปช่วยเก็บ
อ๋อเห
จะมา
นะคะไม่ต้องกลัวตั้งเลยนะคะร้านค้าต่างๆ
รอเออ ค่ะ
เอาแต่งานอ่ะพ่อ
เมื่อสักครู่นี้เดินเข้ามาบางร้านแบบแหวนดี
พ่อก็แต่ตัวเองอ่ะ โถ่เอ้ย
อร่อยจริงๆนะครับทางด้านหลังก็มีนะครับเดินไปดูได้ครับ
เป็นไรเปล่าวะ
ลูกชิ้นทอดก็อร่อย
ไม่เป็นไรหรอกว่ะก็นิดหน่อย
ส้มไก่นี่เมนูประจำผมว่าเขารู้แล้วแหละ ต่อไปก็
ไม่เป็นไรมากหรอกมั้ง
เพลงต่อไปที่เราจะเล่นนี่ก็แหวกแนว
อย่าคิดมากเพื่อน
เป็นไงเนี่ยโอ้กูไม่เป็นไรหรอกโอเคเปล่าโอเค
นิดนึงนะ นำมาฝากเลย ข้องใจ
จริง
เฮ้ยเดี๋ยวก็ใกล้เวลาแล้ว
แน่นะให้มันแน่นะ
เตรียมตัวดีกว่าปะ อีกนิดนึงถึงเวลาแล้ว
ไม่ได้นะเว้ยวันเนี้ยยอด ดีแล้วเนี่ย
เล่นเจ๋ง มันแล้ววันเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอก
คิดมาก
มันมากแค่นี้ก็ดีแล้ว
อะไรวะ
นึกว่าพ่อจะไม่มาซะแล้วอ่ะ
พ่ออยากให้หนูเซอร์ไพรส์ไงลูกวันนี้เก่งมากลูก
ครับพ่อ
มีแบบว่า